วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรเล่นตามเคยเหมือนเดิมก็เลย หาเกม Flash เล่นเองอันนี้เกมนี้มันชื่อว่าอะไรวะ The Visitor นะฮะ ก็ เออเออเออไม่รู้เสียงมันดังหรือเปล่านะ เพราะว่า ก็พยายามทำให้มันเบาแล้วนะ ไอ้เขาเล่นเกมเขาเรียกไอ้ Star Project นั้นก็เสียงดังไปก็ต้องขอโทษจริงๆ อันนี้มันอะไรวะเนี่ย อันนี้อันนี้ตัวอะไร ซูมได้ไหม zoom in โอ้ ไอ้ยะ เราเป็นหนอนนะฮะหนอนน้อยหนอน อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นเกม interactive แล้วกับกดแล้วมันจะ เดี๋ยว zoom out ก่อน show all ฮะ โอเค ก็พอเรากดแล้วมันก็จะ <coughs> ไม่ออกฮะ มีอะไรให้กดได้บ้างนะอยากรู้จังเลย รู้สึกว่าจะเป็นเกมที่เขาเรียกว่า scary เกมหรือว่าก็เป็น horror นะ ผมก็จะลองดูมีอะไรให้กดได้บ้างอัพอัพ เรารู้สึกว่าจะเป็นหนอนตัวหนึ่งที่มาจาก what the โอ้ ไอ้ยักษ์กระโดดได้ด้วยฮะ แล้วก็ เออ ถ้า คงจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะฮะ ผม ผมละเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ เออ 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 เอาแล้วไง เริ่มจะ เริ่มจะน่าสนใจเกมนี้ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย เอา เอาคลิก อ๋อ เป็นเกมที่คลิกนะ เน้นคลิกซะส่วนใหญ่ ผมคลิกอะไรได้อีก อ๋อ อันนี้ก็แบบ เฮ้ยจะ หรือว่าเราจะมีพลังจิตวะ อ๋อ อันนี้มันทวนทับอยู่ฮะ ได้เบ็ดมาแล้ว เออ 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 นะ มีอะไรให้เรากดได้อีกปะ ตุ้ม เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย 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 อะไรวะ ตก เออ เออ มัน ตอนนี้ต้องมีตัวอะไรสักอย่างแน่ครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถทำอะไรมันได้ ถ้าเกิดเราไม่มีเหยื่อ เราต้อง เออ อ๋อ อ๋อ อ้าวกำ เราก็นึกว่าเราจะได้กินปลา ตอนนี้เรามา เชี่ย ตัวอะไรวะ แม่งน่าเกลียดว่ะ เอเลี่ยนบุกโลก เรา เราทำอะไรได้บ้างกับที่ เฮ้ย โอ้โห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  ใจเย็น แมวเหมียว ไอ้หนู ใจเย็นฮะ โอ้ย เย้ เย้ เฮ้ย เย้ น่าเกลียดว่ะ อ๋อ คือเราไม่สามารถ ไม่สามารถเปิดได้เอง มีอะไรเราทำได้อีกบ้าง เกมนี้เป็นเกมที่ผมจะเริ่มจะสนใจ โอ้โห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 ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยจะ เค แมวก็จะหนียังไงวะเนี่ย เอ่อ เอ่อ มีอะไรให้ทำได้บ้างฮะ ตอนนี้ ตอนนี้กดอะไรได้บ้างวะ เอ่อ อ๋อ นี่ไง ด้านหางมัน รู้สึกเกมนี้มันจะ puzzle เกินไป ผมเริ่มจะไม่ไหวนะฮะ อ่า ประตู เค ถ้ามันจะง่ายขนาดนี้ ก็ วู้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  <laughs> คือมันคืออะไร อ้าว งานเข้าฮะ อะไรเนี่ย อิ๊ว เย้ What the เคตัวเคเลยวะเนี่ย เชี่ยแม่งโคตรน่ากลัวเลย เอเลี่ยนบุกโลก เอ่อ โอ้โอ้ ชิง ทำอะไรได้บ้างฮะ อืม ก็เป็นเกมที่ผมกำลังใช้ทักษะ What the โอ้ แล้วก็กดสวิตช์ฮะ หรือว่าเราจะมีพลังจิต โอ้ยหมาน่ากลัวว่ะ เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยจะ อาจะอาจะ อาจะ <laughs> ตลกว่ะป้า ป้า ป้า ดูนี่ดูดูผมนะ เฮ้ยจะ เฮ้ย <laughs> นี่คืออะไรวะ อ่า อะไรทำได้บ้างฮะ ตอนนี้ผมก็ต้องทำการคลิกมั่วฮะ เพราะว่าทำไม่ ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็ อ่า เปิดฝา เอาเครื่องปั่นทำไมมัน <laughs> อ่า เอา เอาใหม่ เอาใหม่ ผิดฮะ ปั่นฮะ อ่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนนะ ขั้นตอน อ๋อ ขั้นตอนฮะ เราเริ่มจากเปิดฝา โห เปิดน้ำ ฮึ เปิด เปิดแม่งทุกอย่างเลย เปิด โอ้โห อาจจะ เออ ไม่ ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้นะ กด เออ แล้วเรา แล้วเราจะทำไงฮะ เรา เราต้องการแดกนะ แดก แดกแม่งอะ จุบ กระดึบ กระดึบ อ๋อ เปิดแอร์ เปิดแอร์ได้ ทำได้อีก หมาน้อย หมา พี่หมา โอเคครับ ผมก็จะ อ่า ก็อยากซูมเข้าไปจังเลย เพราะ อ่า เอ่อ ถ้าเกิดซูมมาแล้วเราทำอะไรไม่ได้ฮะ ก็ โอเค ซูมเอาเหมือนเดิม เราจะไปยังไงต่อดีวะ คลิกอะไรได้บ้างครับ ตอนนี้เริ่ม เริ่มจะคลิกมั่วนั่นเอง อ่ะ อ่า อยากกินป้าจังเลยวะ อ่า ดอกไม้ดอกนี้ เออ ก็ต้องทำไงครับ เออ ขอโทษที คือขอโทษนะ ตอนนี้คือเริ่ม เริ่ม เริ่มงงแล้ว ต้องทำอะไร หาปุ่มไม่เจอ มันต้องมีสักที่อะที่คลิกได้ ผมว่าอันดับแรกผมต้องกินป้า ป้าคนนี้ก่อนแน่ๆเลย อ๋อ ต้องโชว์ออ โชว์ อ่า โอเค เอ่อ เริ่มจาก อ่าคลิกอะไรได้บ้าง มันต้องมีอะไรสักอย่างอะ มันต้องมีอะไรสักอย่างอะ ก็ ช่วงนี้ก็เล่นเกมอะไรแปลกๆวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ค่อยจะ ไม่ไม่มีอะไรทำมาตอนนี้ว่าง ขี้เกียจเล่นซีรีส์อะไรก็ช่างกันตอนนี้ เออ เป็นว่าเราจะทำยังไงกับไอ้ป้านี่ดีโอ้โห เชี่ยก็ตายน่ากลัวไปไหม <laughs> โอเค มา เราต้องไขปริศนาเกมนี้ต่อฮะแล้วก็ เอ่อ อ่านอะไร I love this game I don't, how do you freaking get the fish on the hook I didn't like this game won't do you do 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 ผมก็ไม่เข้าใจมันอ่านมันพิมพ์อะไรกันนะก็ได้ก็จะมา อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะมันมีอะไรคลิกว่าคลิกคลิกคลิก อ่ะ เริ่มจะจุงแล้วตอนนี้คือไม่รู้จะคลิกอะไรแล้ว หมดแล้วฮะ เอ่อตืดตืดไอ้ดอกไม้ดอกเนี้ยน่าสนน่าสนใจไอ้น่าสงสัยอ่ะ เอ่อเริ่มจากอยากกินนีป้านี่ว่ะกินไงดีวะ เดินได้ไหมหนู หนูฮะ คุณหนู เออเกมค้างวะเนี้ยเกมค้างวะเนี้ยกดเพลย์แม่งเลยอ่า เงมเงม ครับ เอ่อ อ๋อ ไอ้ยะ มึงอ้าปากอย่างนี้ก็มึงจะรอดเหรอครับอันดับแรกต้องงับแดกปลาแดกแม่ง <laughs> ปล่อยนกออกไปฮะอ่า พอเยอะพอหนุ่ม ตึ๊บ อ่าฮะมากินสิจ๊ะ โอเคฮะอันดับแรกผมว่าผมควรจะกินนกซะก่อนนะก็ ตอนนี้กำลังหาอยู่คืออะไรบ้างอะมากดเพลงแล้ว อ้าวหาย หายเลย เอาไงเดี๋ยวทีนี้เอาไงทีนี้เพลงอีกรอบฮะ เฮ้ย หายไปไหนวะ เอ้าโคตรซวย โอเคฮะตัดไปแป๊บนึงแล้วกัน มาเราก็จะมาต่อกันอีกครั้งในห้องนี้ครับเพราะว่าเมื่อกี้เกิดอาการบั๊กสักอย่างนั่นเอง ก็มาเริ่มจากแดกแม่งฮะ โอ้ยน้ำสีแดงซะด้วยนะเป็นสีที่โปรดปรานแรกแรกต้องปล่อยนกไปแล้วก็ มีอะไรคลิกได้อีกบ้างครับก็ลงไปครับ หางก็จะตกลงมาอาหารตกมาแล้วไงต่อ แดกแม่ง แดกแม่ง หลบครับ พอพอนกมากินอาหารแล้วก็ แดกแม่งโอ้ย อ่าเด็ดซะไอ้ยะ เอาแล้วไงมึงอ้าปากใช่ไหมหลบ โอ้ อิว มันตื่นเลยอ่ะ เฮ้ย มันเป็นตัวอะไร จบแล้วฮะโอเคเกมมันมีแค่นี้ใช่ไหมโอเคฮะแล้วเราเดี๋ยวเรามาต่ออีกเกมนึงแล้วกัน ก็หลังจากก็มาต่อเลยฮะเฮ้ยมี two player ด้วยเหรอ เฮ้ยเล่นได้ไหมเล่นได้กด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 ไงวะเนี่ยโอเคเล่นซิงเกิลไปก่อนแล้วกัน เกมนี้ครับชื่อว่าเกม Slender Space นั่นเองผมก็โอ้โห อืมเขาบอกว่าเป็น เฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่ง อ๋อเป็นเกมที่รวมระหว่าง Slenderman กับ <laughs> เดสเฮ้ยแต่จะเพิ่งปิดจะเพิ่งปิด What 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 เฮ้ยเฮ้ยเก้ ไม่ กลัวแล้ว ก็ไม่ว่าถ้าเกิดเราเจอหรือเกเวอร์ทีเดียวผมเลิกอะผมไม่ถูกกับ Slenderman เฮ้ย ห้องน้ำอะไม่ไปครับไม่กลัว ไม่ได้พูดอ่ะ ใครมาประจำเดือนแถวนี้โอเคเราจะรีบไป อย่าไปกลัว เฮ้ย เฮ้ย นึกว่าเสียงอะไรเสียง Facebook เอง ก็ไปทางนี้ฮะเราจะพูด เออเปิดไฟฉายกับไม่เปิดไม่มันมันมันไม่ต่างกันนะฮะก็โอเค โอ้ย อย่านะเว้ย registration what the fuck what ไอ้เคไอ้ไอ้ผอมไอ้ผอมอะโอ้ย หนักใจว่ะ วิ่งฮะ วิ่งได้ไหมปิดไฟ หลบ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ หมวดซ่อนตัวทำงานหมวดซ่อนตัวทำงานนายไม่เห็นฉันฉันไม่เห็นนายฉันไม่เห็นนายเราเราไม่เห็นกันเราไม่เห็นนายเราไม่เห็นนาย เห็นนายไม่เห็น ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ไม่นะ ไม่นะเห็นไหม เห็นไหม ได้โปรดอย่าทำร้ายกัน ขอโทษไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว เออ อย่า อย่ามานะเว้ย อย่ามานะเว้ยกูทางตันกูทางตันแล้วนะเว้ยอย่ามาโอ้ย อัลบั้มรวมเกมหลอนนะสุด Slenderman มันอยู่นั่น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  ไอ้ผอมไอ้ผอมไอ้ผอม เก็บเฮ้ย โอ้โอ้อะไรวะ หมดความมืดทำงาน โอ้ยแกไม่เห็นฉันฉันไม่เห็นแกฉันไม่เห็นแกฉันไม่เห็นแกแกไม่เห็นฉันฉันไม่เห็นแก อยู่ในที่มืดครับถ้าเราไม่เห็นมันมันก็ไม่เห็นเราโอเค โอ้ยมืดไปไหมวะ โอเคผม ผมว่าเอ้ยผมชินกับที่มืดนะฮะแต่ว่า เกมไม่มืดเกินไปไหมครับโอเคเปิดไฟนิดนึงเฮ้ย ใครขอให้เอาเกมสองเกมนี้มันมันมารวมกันเนี่ย โอ้ยใครแม่งทำวะอะไรวะเนี่ย มอกมอกโอเคครับผมไปทาง เอ่อด้านหน้าดีกว่าไม่ค่อยชอบผ่านประตูในเกมนี้เลยอะ เชี่ยโคตรหลอนเหอะ ไปฮะวิ่ง โอ้ยมันไม่ธรรมดาตรงที่สเลเซนเดอร์เอ้ยเซเลนดี้อะมันเดินได้ ก็จะให้เลือกกันนะระหว่างเกมเมื่อกี้ฮะกับเกมนี้อันไหนสนุกกว่ากันนะ อิว อิว แย่ อยากอ้วกว่ะแม่อุ้ยขอโทษทีผมจะไม่พูดคำ What the fuck อย่านะเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยมันไม่เหมือน Dead Space แม้แต่นิดเดียวไอ้ห่าเอ้ย PewDiePie อ่ะ มี PewDiePie ด้วยโอเคผมผม เปิดมาเจอนี่กูช็อกแหละ จับจับจับ เฮ้ย เช่ประตูห่าเอ้ย เฮ้ย น้ำลายไหลเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยจะร้องไห้แล้วเชยเอ้ยเชยเอ้ยเชยเอ้ยไอ้พอไปไกลๆเถอะโอ้ยเหงื่อแตกเลยตอนนี้ เฮ้ยมืดว่ะ What the fuck อย่าเลยเว้ยกูร้องไห้แล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยแก เฮ้ย ไปให้ไกลไปให้ไกลเลย ไปให้ไกลเลยวิ่งวิ่ง โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้วอ้าถ้าเกิดเสียงดังก็ขอโทษด้วยนะฮะผมไม่ไหวจริงเลยเกมนี้โอ้ มาเลยไม่สู้ก็เท่ากับตายไม่สู้เท่ากับตาย ผมจะปิดไฟเดินนะเพื่อ แสงสว่างแล้วนะแสงสว่างแสงสว่างกดอีด้วยความเร็วสูงอ่ะ เอ้ยเมืองทำไมมึงมาทำไมไม่เอาไม่อยากเจอไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะมันไปไหนแล้ว ไปไหนวะ ไปไหนไม่เห็นนั้นฉันไม่เห็นแกแกไม่เห็นฉันฉันไม่เห็นแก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  เออ โอเคฮะ อ๋อ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเค อยู่ไหนไอ้ห่าเลยเปิดประตูเปิดเปิดไม่เอาปิดไฟหลบเงียบฮึบฮึบ หมดซ่อนตัวหมดซ่อนตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช่กูไม่รู้มึงอยู่ไหนมึงอย่าปวดปวดจะออกมาเว้ยอย่าออกมานะเว้ยกูหลบหลบหลบข้างหลบข้างหลบข้างไม่มอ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 งมึงเฮ้ย ไม่น่าเฮ้ย ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย เอ้ากำโอเคฮะจบฮะกูไม่เล่นแล้วครับเกมหลอนพอพอเลิกเสียงดังต้องขอขอโทษด้วยแต่ ไม่ไหวฮะอย่างงี้ขอโทษพอสวัสดีฮะ <laughs> ลาเลยลา